สวัสดีค่ะนายทหารนักเรียนหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารแพทย์รุ่นที่ เจ็ดสิบ ทุกท่าน ในวิชานี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของวิชาฝ่ายอำนวยการค่ะ เรื่องการบรรยายสรุปทางทหารนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็น Introduction ก่อน อาจารย์จะแจ้งนะคะว่าเราจะมีวิธีการเรียนการสอนในระบบ Moodle นะคะ ออนไลน์อย่างไรบ้าง อาจารย์พันโทหญิงกุลริศาเล็กใจกล้านะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่นักเรียนต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ รับรองวิชานี้ไม่ยากแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันในเนื้อหาค่ะ
การบรรยายสรุปทางทหารนะคะ ในวิชาฝ่ายอำนวยการค่ะ ในห้วงแรกนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ศูนย์จุดห้า หน่วยกิตค่ะ จะสอบร่วมกับวิชารปภนะคะ ประวัติของอาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจารย์กุลค่ะ อาจารย์จบพยาบาลนะคะ จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก รุ่นที่ สามสิบสี่ ค่ะ จบรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนหลักสูตรผู้ประกาศนะคะ ในส่วนของกิจการกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ที่ช่องเก้าอสมทนะคะ รุ่นที่สาม รุ่นเดียวกับพันผู้แตก แล้วก็ฝนนายเอนเตอร์เทนนั่นเองค่ะ แล้วก็ ไปเรียนนะคะในเรื่องของหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์ รุ่นที่ สามสิบหก เรียนชั้นนายพันนะคะ รุ่น หกสิบสี่ แล้วก็ได้เรียนหลักสูตร นายทหารบกอาวุโสโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ สามสิบเก้า ค่ะ ก็เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมาก่อนนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์แผนกวิชาฝ่ายอำนวยการโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกค่ะ เมื่อเรารู้จักกันแล้วนะคะ มาดูวัตถุประสงค์การเรียนวิชานี้กันต่อเลย ในการเรียนการบรรยายสรุปทางทหารนะคะ ก็อยากให้นายทหารนักเรียนทราบวิธีการและก็เทคนิคในการคิด การพูด และก็การเขียนอย่างเสนาธิการนะคะ เพื่อไปใช้ในการบรรยายสรุปทางทหารค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทราบการคิดการพูดการเขียนนี้ได้นะคะ เราก็ต้องรู้จักการพูดในที่ชุมชนด้วย รวมถึงการกล่าวในโอกาสต่างๆค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เราจะเอาไปใช้ในการเรียนในวิชาต่อไป ก็คือการใช้เทคนิค และก็ใช้เครื่องช่วยในการบรรยายสรุปทางทหารค่ะ ซึ่งจะมีความสำคัญในการฝึกบนแผนที่นะคะ และหากนายทหารนักเรียนท่านใดนะคะ ต้องการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมจาก รายละเอียดเอกสารอ้างอิงดังนี้ได้เลยค่ะ ในเรื่องการประเมินผลนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือการสอบข้อเขียนเป็นปรนัย สี่ ตัวเลือกนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบ ข้อค่ะ แต่ร้อยละของการสอบข้อเขียนเนี่ยจะมีจำนวนมากหน่อยอยากให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ก็คือร้อยละ หกสิบ ค่ะ คะแนนในส่วนที่สองจะเป็นในเรื่องของจิตพิสัยและการมีส่วนร่วมในเรื่องของการเข้าเรียนค่ะ ก็คือถ้าทุกคนเข้าเรียนครบถ้วนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ คะแนนในส่วนนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของคะแนนการมีส่วนร่วมในการเข้าเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบต่อไป ซึ่งในส่วนที่สองนี้นะคะ รวมแล้วเนี่ยคิดเป็นร้อยละยี่สิบค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ จะเป็นงานมอบงานมอบของอาจารย์นะคะ ก็คิดเป็นร้อยละยี่สิบอีกเช่นเดียวกัน รายละเอียดเดี๋ยวเรามาทราบไปพร้อมๆกันค่ะ โดยตามตารางสอนนะคะ นายทหารนักเรียนจะมีเวลาเรียนด้วยกันทั้งหมด หก ชั่วโมงด้วยกันค่ะ สาม วัน ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ กำหนดให้เรียนวันละ สอง ชั่วโมงค่ะ และจะมีการสอบในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เป็นข้อสอบปรนัย สามสิบ ข้อนั่นเองค่ะ ในส่วนจิตพิสัยการมีส่วนร่วมการเข้าเรียนนะคะ ในตรงนี้ร้อยละยี่สิบด้วยกันค่ะ โดยที่ แยกคะแนนนะคะมาจากการเปิดเข้าไปเรียน และก็การมีส่วนร่วมค่ะ โดยอาจารย์จะมีลิงก์นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยกดลิงก์และเข้าไปตอบคำถามนะคะ หน้าตาจะเป็นตามภาพนี้ค่ะ ตอบข้อคำถามต่างๆนะคะ แล้วอาจารย์จะมีคะแนนในส่วนนี้ให้ค่ะ คะแนนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คืองานมอบค่ะ ซึ่งจะกำหนดให้นายทหารนักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอของตนเองในการกล่าวในโอกาสต่างๆค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นงานเดี่ยวรายบุคคล ให้กล่าวคนละความยาวไม่เกิน สอง นาทีค่ะ โดยอาจารย์จะแบ่งให้เป็น หก กลุ่มนะคะ กลุ่มละ ยี่สิบ นายตามเลขที่ค่ะ กลุ่มแรกก็ตั้งแต่เลขที่ หนึ่ง ถึงเลขที่ ยี่สิบ นะคะ ไล่เรียงกันไปค่ะ และกลุ่มที่ หก ก็คือเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ อนุญาตให้เลือกหัวข้อกันเองนะคะ แต่ขอให้เป็นกลุ่มเดียวกัน ให้เลือกหัวข้อเดียวกันค่ะ อัดคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สอง นาที ส่งมาได้เลยนะคะ หัวข้อแล้วแต่กลุ่มจะเลือกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กลุ่มเลขที่ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ค่ะ อาจจะร่วมกันเลือกหัวข้อเกี่ยวกับการกล่าวบรรยายสรุปค่ะ ในส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกหัวข้อได้นะคะ ที่มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด หก หัวข้อนี้ค่ะ เพียงแต่กลุ่มเดียวกันให้เลือกกล่าวในหัวข้อเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อการเรียนการสอนเสร็จสิ้น ขอให้นายทหารนักเรียนอย่าลืมประเมินการสอนให้อาจารย์ด้วยนะคะ และหวังว่าวิชานี้การบรรยายสรุปทางทหาร เป็นวิชาที่ไม่ยาก ขอให้ได้เกรด เอ ทุกคนเลยค่ะ อาจารย์ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ สำหรับทุกคนที่จะตั้งใจเรียนในเรื่องการบรรยายสรุปทางทหารค่ะ สวัสดีค่ะ